สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเลียงกุ้งสดกันนะคะ ส่วนประกอบของเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระชายค่ะ หอมแดง พริกไทยเม็ดนะคะ จะสีดำหรือสีขาวก็ได้ค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งป่นนะคะ กะปิกุ้งค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เรานำส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะคะ ไปตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นผักที่จะใส่นะคะ ก็จะมีฟักทองค่ะ ใบแมงลักนะคะ เห็ดแล้วก็บวบค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟค่ะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็เครื่องแกงค่ะ ที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วใส่ฟักทองลงไปค่ะ กับฟักทองจนจะสุกนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ดกับบวบลงไปค่ะ พอฟักทองเริ่มสุกนะคะ ชิมดูนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักชนิดอื่นได้เลยนะคะ บวบกับเห็ดฟางหรือจะเป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้เลยค่ะ รอให้เดือดแป๊บนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งเลยนะคะ กุ้งจะสุกง่ายแล้วก็ค่อยใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ เราชิมรสดีแล้วนะคะ รสชาติก็จะออกกลมกล่อมนะคะ จะมีรสหวานนิดๆของฟักทองค่ะ พอกุ้งสุกนะคะ เราก็ใส่แมงลักก็เสร็จเลยนะคะ เราจะใส่แมงลักเยอะหน่อยนะคะ มันก็จะหอมดีค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ แกงเลียงของเราก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วค่ะ